หอมพริกไทย หอมผักอะไร บวบ นะครับทุกตักใส่หม้อใส่ชามครับ ดูพี่น้องเอ้ย ผมมาครับแกงเลียงผักรวมของเชฟหนุ่มภูธรใส่ไข่มดแดงก็เสร็จแล้วแซ่บๆมาครับทานข้าวร้อนๆกับเชฟหนุ่มภูธรครับ อุ้ยน้ำลายไหล สวัสดีครับพบกับเชฟหนุ่มภูธรเหมือนเดิมวันนี้เชฟหนุ่มภูธรจะพาทำเมนูแกงเลียงผักรวมใส่ไข่มดแดงนะครับ เครื่องปรุงแกงเลียงก็จะมีนะครับนี่กระชายหอมแดงแล้วก็ พริกแห้งพริกไทยกะปิ แล้วก็จะมีเห็ดหูหนูผักอันนี้เขาเรียกชื่อเชฟหนุ่มจำไม่ได้ผักแล้วก็เห็ดขอน แล้วก็บวบแล้วก็นี่ครับใบแมงลักเดี๋ยวเชฟหนุ่มขอตำเครื่องกันนะครับตำเครื่องก็จะเอา พริก ไทยแล้วก็กระชายหอมแดงตำใส่กันนะครับตำรวมกันเดี๋ยวมาดูครับแล้วก็ใส่เนื้อปลาทูด้วยครับ รับรองเด็ดแน่นอน แกงเลียงสูตรเชฟหนุ่มภูธร หลังจากที่เชฟหนุ่มตำเครื่องแกงโขลกแล้วก็เอาเนื้อปลาทูใส่ลงไปแล้วก็จะตั้งน้ำตั้งหม้อให้เดือดแล้วจะเอาเครื่องแกงลงไปใส่หม้อนะครับมาดูกันนะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วเชฟหนุ่มก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึง ทุกครั้งเวลาเชฟหนุ่มทำกับข้าวเชฟหนุ่มชอบเติมเกลือลงไปนิดนึงก่อน เติมเกลือลงไปแล้วก็นี่ครับเครื่องแกงที่เราตำไว้ ใส่ลงไปครับ เข้มข้นแน่นอนครับ เนื้อปลาทูไม่ต้องตำละเอียดมากนะครับเนื้อปลาทูเราจะได้ทานเนื้อปลาทูด้วย รอน้ำเดือดนิดนึงครับแล้วเราก็จะใส่เห็ดลงไป นี่น่าจะเป็นเห็ดขอนครับ รอให้น้ำเดือดสักครู่ครับ รับรองว่าเด็ดแน่นอน เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ น้ำเดือดมากแล้วเราก็จะใส่นี่ครับเห็ดลงไป แล้วก็จะตามด้วยเห็ดหูหนูครับลงไป ตามด้วยบวบครับลงไป โอ้ยหม้อจะเล็กไหมเนี่ย เชฟหนุ่มว่าจะทำหม้อเล็กๆทำไมมันเต็มหม้ออีกแล้ว ปล่อยให้เดือดกันครับเดี๋ยวเราค่อยใส่ผักใบเขียวกับอันนี้ยอดน่าจะเรียกยอดฟัก เดี๋ยวใส่ผักลงไปแล้วก็จะใส่ไข่มดแดงแล้วก็ใส่ใบแมงลักปรุงรสก็ทานได้น้ำปลา อันนี้ครับรอเดือดกันครับ ก็เดือดได้ที่แล้วเชฟหนุ่มก็จะใส่น้ำตาลใส่ลงไปนิดนึง ผงชูรสนิดนึงครับใส่ลงไปนิดนึง ถ้าใครใส่รสดีก็ใส่ได้ครับ ใส่นิดนึงก็ได้พอมันหอมๆน้ำปลาครับ นี่ครับผักใบเขียวใส่ลงไปแล้วครับ เพราะว่าถ้าเราใส่พร้อมนู้นมันจะเละครับใส่พร้อมพวกเห็ดพวกอะไรโอ้โห หม้อใหญ่มากล้นหม้อเลยครับ ไม่ล้นหม้อไม่ใช่สไตล์เชฟหนุ่ม น่าทานมากๆเลยครับโอ้โห ตามด้วยนี่ครับ ไข่มดแดงครับใส่ลงไป เชฟหนุ่มไม่ใส่ปลาร้านะครับเพราะว่าเชฟหนุ่มแกงเลียงเชฟหนุ่มจะใส่กะปิแทนโอ้โห น่าทานมากเลยครับพี่น้องเอ้ยหอมเร่งไฟหน่อย เร่งแรงก็หม้อจะล้นอีก แล้วก็ตบตูดด้วย ใบแมงลักครับใส่ลงไป ใส่เยอะก็หอมเยอะใส่น้อยก็หอมน้อย ถ้าใส่เยอะเกินไปก็ล้นหม้ออีก เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยไปนั่งทานข้าว แซ่บๆเลยครับ แกงเลียงผักรวม ไข่มดแดง ถ้ามีกุ้งสดใส่สักหน่อยนะแจ๋วเลยแค่นี้ก็เด็ดแล้วล่ะ ชิมก่อนครับ ว้าเด็ดมาก ไข่มดแดงยั่วแล้วครับนี่ครับ หอมพริกไทย หอมผักอะไร บวบ นะครับสุกตักใส่หม้อใส่ชามครับ ดูพี่น้องเอ้ย ผมมาครับแกงเลียงผักรวมของเชฟหนุ่มภูธรใส่ไข่มดแดงก็เสร็จแล้วแซ่บๆมาครับทานข้าวร้อนๆกับเชฟหนุ่มภูธรครับ อุ้ยน้ำลายไหล มาครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับ แกงเลียง ใส่ไข่มดแดง โอ้ยแซ่บ หอมมากเลย ข้าวร้อนๆเลยเหงื่อแตกโตก เมนูสมุนไพรเลย เหมาะกับพวก สุขภาพรักสุขภาพ หอมใบแมงลักมากเลย เห็ดหูหนู คนอื่นก็ชอบเอาไข่มดแดงไปแกงใส่ผักหวานเชฟหนุ่มก็เลยเอามาแกงเลียงดีกว่า แต่ไม่ต้องใส่ น้ำปลาร้าใส่เป็นกะปิแทน เด็ด ได้ความเผ็ดจากพริกไทยที่เราตำ ไข่มดแดงเน้นๆนะครับเนี่ย แซ่บ แล้วก็น้ำหวานจากผักอร่อยมาก โอ้ ถ้าภาษาอีสานเขาก็จะบอกมีแฮงมีแฮงสด อร่อยมาก ครับ บวบก็เปื่อยๆพอดี คำใหญ่ๆเลยครับ แซ่บ หม้อใหญ่ๆเลยเชฟหนุ่มตักมาทานแล้วถ้วยนึงเดี๋ยวจะแบ่งไปให้เพื่อนคุณแม่เพื่อนเชฟหนุ่มที่ว่า เพิ่งคลอดลูกน่าจะแซ่บมาก แซ่บอยู่ อร่อย อร่อยมาก ไม่อยากหยุดเลยอร่อย มันหอม โอ้แซ่บ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เมนูแซ่บๆตามสไตล์เชฟหนุ่ม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ ถ้าเมนูไหนถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยก็ได้นะครับ ใครที่เข้ามาเดี๋ยวเชฟหนุ่มก็ตามไปเหมือนเดิม พบกันใหม่เมนูหน้า เมนูง่ายๆ สไตล์เชฟหนุ่มภูธร สวัสดีครับ